เครียดเด้
เขียนให้อีพ่อหวา
เหม็นอะไรเนาะ
<laughs>
ง่วงง่วงง่วงอยู่ข้างใน คนผัวอยู่ข้างในอยู่เนี่ย
ลูกสาวมันเครียดให้เว้าแรงนำบ่ได้เดะนั่น ล่าเฮ็ดหยังหั่น สิไปไส
เครียดเด้
เครียดให้อีพ่อหวา
พ่อด่า
พ่อเพิ่นว่าให้จ้า
เครียด
บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าเว้าเสียงดัง <laughs> เบิ่งผ้าผ้าพื้นนี่เพิ่นสิติดผ้าพื้นนี่จ้าเพิ่น
อืมเครียด
เครียดหลาย พ่อเพิ่นเสียงดังใส่ดื้อ โดดข้ามหัวพ่อพ่อก็เลยเสียงดังใส่ เครียดหลาย
โดนเหยียบหัว
อันนี้ผ้าเป็นผ้าที่น้องนอนซุมื้อแล้วจ้ะนอน
เอาอีพอเอาให้เอา
นอนดมนอนนอนดูดซุมื้อเบิ่งจ้าเบิ่งจะเอาไปไส
ไป
ข้ามมาแต่ในห้องพุ่นจ้ะนี่
เอาไปใส่ก็เอาไป
เครียดหลายเครียดให้พ่อ ไปหยังนั่นน่ะหึ หึ
บ่นอนนำคันบ่นอนนำอีพ่อก็บ่นอนนะมื้อนี้ ไปเลย
ไปจั่งใดน้อบัดนี้หึ ทำท่าบ่เห็น คันเห็นสิบ่เฮ็ด สินอนในหั้นหวา
สินอนในกล่อง
เอาผ้าเข้าไปในกล่อง เอาเข้าไปห้องเราไปล่ะไป คนเก่งเร็ว
เครียดเด้ เครียดให้พ่อก็เป็น โพด
ไปแม่ ไปจั่งใดบัดนี้เอ้า
อืม เหมือน
สินอนนี่ ดูดผ้าแล้วจ้ะ ผ้า
<laughs>
<laughs> ผ้าก็ผ้าเจ้าของแหม
มาเน่า
ผ้าเจ้าของสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เหม็นอะไรเนาะ
<laughs> คือว่าก็ซักได้สองมื้อนะ ว่าก็ซักแหมเอ้า ดมเองเหม็นเองเจ้าของ
สมรส มันเครียดเด้สมกับเครียดแหน่
เว้าเสียงดังนำบ่ได้เลย ลูกน้อย
ไปแล้ว
ช่วยแล้วช่วยแล้วหนูอาบน้ำแต่งตัวช่วยแล้วเด้อจ้าหลังจากเขียนอีปอ อีหล่าอาบน้ำแต่งตัวช่วยๆแล้วเด้อจ้า
เศร้าเครียดเศร้าเครียดแล้วติ
อู้ย อืมเจ้าเขียนแล้วหนาเพิ่นก็สิหวานเปิ้นเปิ้นล่ะดอก เจ้าเขียนหน้าหวานเปิ้นเปิ้นพุ่นน้องเพิ่นดื้อบ่สนใจไผเล่นอย่างเดียวดอกจ้าผู้นั้นขึ้น เอาหมูตุ๋นมานี่ดู น้องส้ม
หุ่นหมูตุน
<laughs> หมูตุ๋นใส่ เอาน้องมานี่ดูเร็วเอาน้องมาถ่ายรูปดูเร็ว เฮ้ย ลูกสาวหล่าเครียดให้อีพอ อืม หืม เศร้าเครียดแล้วเพิ่นก็หน้าหวานจะมันสวยเด้ลูกผู้ใดนี่เนาะ อืม น้องล่ะอีไสหืม น้องหมูตุ๋นมาดู
พูดงูง่วงงูง่วงอยู่ข้างใน อุ่นอัวอยู่ข้างในพุ่นน่ะ
หมูตุ๋น
บ่สนใจไผหมูตุนเล่นอย่างเดียว
เอาเอา
อันนั้นอันนั้นก็สายดีบ่แพ้กันคือกัน
ยังลูกยังฮะ ใส่ละหมูตุ๋น
อยู่ข้างใน
ซ้ำกระดิ่งเอิ้นหมูตุ๋นออกมาดูล่ะอีพ่อเอ้ย
โอ้ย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  ตุน
หมูตุ๋น
ตุนเอ้ย
เอ้า
นี่แหละ
กำลังดื้อจ้านี่
นี่สายลิงคือกัน
<laughs> สายลิงมาสั่นพ่อเพิ่นว่า อืม
แต่ว่าสายพันธุ์ของเพิ่นน่ะเป็นสายพันธุ์นิ่ง แต่ว่าบัดมาอยู่นำผมแล้วเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์ลิงเบิด บ่มีนิ่งจักคน
น้องหมูตุ๋น ดื้อคัก
<laughs> หมุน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 
หลาชีวินเด้อีพ่อเอ้ยมาดูน้องหมูตุ๋นหลาชีวินดี
เฮ้ยลูกสาวนี่ก็เลย
อันนี้ลูกสาวลานี่อุ้ย
อาบน้ำแล้วเศร้าเครียดแล้ว กล้องเก่าไปไว้แล้วพาเก่าไปไว้ในห้องให้แล้วพุ่น
พ่ออุ้มดูล่ะพ่ออุ้มหลาดูล่ะ
มา โบยโบยโบ
ไอ้พ่ออุ้มบ่
ยโบย
หอมหอมโอ้ย ลูกสาวมันเครียดให้บ่แห้งนำบ่ได้เด้นั่น
บอกว่าได้นะครับนี่ อย่าหาบ่แห้งกับเพิ่นนะ บ่แห้งเพิ่นเครียดนะ
คือกันนะจ้ากับคนเลี้ยงน้องส้มคือกันกับเลี้ยงคนเลย จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า
บ๊ายบา
สวัสดีจ้า
ย <laughs>